สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะวิวค่ะ
น้ำตาลค่ะ
วันนี้นะคะก็จะมา cover เพลงอยู่ต่อเลยได้ไหมนะคะ ของสิงโตนำโชคค่ะ
มองไปก็มีแต่ฝนโปรยปลายในหัวใจก็มีแต่ความเหน็บหนาวท้องฟ้าที่มองไม่เห็นแสงดาวคือเหน็บหนาวยิ่งทำให้ใจเราหนาวสั่นอยากอยู่ดูแลให้เธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีคงหมดเวลาของฉัน อยากจะอยู่กับเธอให้นานนานนานแต่ก็คงต้องลาพร้อมใจที่ไว้วันแต่ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตาอยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าเพิ่งปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ถึงหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ ก็เพราะว่าคืนนี้ฉันกลัวว่าฉันจะนอนฝันร้ายที่ฉันต้องกลับไปไม่มีเธอเคียงข้างฉัน นาฬิกาคงไม่บอกคืนและวันโลกของฉันที่ไม่มีเธอคงว่างเปล่าอยากอยู่ดูแลให้เธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีคงหมดเวลาของฉัน อยากจะอยู่กับเธอให้นานนานนานแต่ก็คงต้องลาพร้อมใจที่ไว้วันแต่ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตาอยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าเพิ่งปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ถึงหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ คืนนี้ให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ คืนนี้ให้ฉันได้อยู่ กับเธอ
ขอบคุณค่ะ